ขอบคุณมากครับ
ยัง เพิ่งเปิดสวัสดีครับคุณผู้ชมก็วันนี้ครับตายัดนี่มาเที่ยวบ้านน้องรถถังอืม
ครับผม โอ้เป็นเกียรติมากครับที่พี่พี่มาเยือนนะครับเป็นเกียรติมากครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ คือก่อนหน้านี้น้องรถถังก็แบบเฮ้ยชวนพี่ตาพี่ยัด
ครับ
แบบอยาก present มาเที่ยวบ้านผมบ้านผมชิลก็ขอบคุณมากนี่น้องรถถังต้อนรับพี่ตาพี่ยัดเป็นอย่างดีมาถึงนี่
ใช่ ครับเป็นเกียรติเป็นเกียรติพี่ ใช่ก็ อันนี้ผมลงทุน
ทานอร่อยมาก
ลงทุนไปเยอะมาก
เหรอ
ใช่ครับ ก็เหมือนที่ผมไปง้อพี่อะอยากขอถ่ายคอนเทนต์มาแถวไหนกันเนี่ย ผมก็เลือกให้พี่ๆมา อันนี้ก็ช่องพี่อีกแล้ว ไม่เป็นไร อาหารก็ผมเลี้ยง
ครับใช่
อ่า มัน
มาถ่ายก็ถ่ายฟรีก็
เข้าใจป่ะ คนเราอ่ะจิตใต้สำนึกคนอ่ะ ถ้าคิดว่าน้องจริงๆนะ ควรมีความคิดบ้างว่าเออเห็นน้องเป็นคนแรกบ้างวะเฮ้ยมีอะไรอ่ะเรียกหาน้องบ้างวะใช่ป่ะ
เรา
กินกินไม่เป็นไรกินกินไม่ได้มีอะไรมากกิน
ไม่เราก็แบบเกรงใจไงเห็นน้องแบบงานเยอะงานยุ่งอะไรเงี้ย
ขำๆเหรอเหรอ มันไม่น่าเกรงใจนะ
เรามีปัญหาไม่ได้ด้วยข้างในนี้ไม่มีสัญญาณ <laughs> อยากเข้ามาแล้วก็
มี สองขีดมีอยู่
อาจจะหายไปเลยนี่นี่เมนูที่
เมนูขนมจีนอ่าสูตรใต้น้ำยาสูตรใต้
น้องทำเอง อ่าก็มีกุ้งซอสมะขาม
กุ้งซอสมะขาม
นะนี่น้ำมะขามนี่ก็
น้ำมะขามใช่ครับพี่สาวทำเองเลยไก่ก็หมักเอง
พี่สาวพี่สาวน้องรถถังทำเอง
รีวิวนี่ไก่บ้านนะ
ใช่ไก่บ้าน
เนี่ย
ไก่บ้านนู้น เห็นมันเดินมันเป็นเปลี่ยนอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตอนนี้กำลังเชื่อมเชื่อมธุรกิจกับอ่าพี่เท่งอยู่จะเอาน้ำยาไปเสนอแต่เขาคัดกรองแล้วก็บอกว่าเขาเน้นเชชู่มากกว่าปลา
กุ้งซอสมะขาม ขนมจีนแม่มาลานะแต่อ๋อเพราะเพราะของเราใช้ปลาอันนั้นก็ใช้
ก็เลยไม่เอา ก็เลยเรา <laughs> ใช่เราใช้ปลา เชชู่โดยโดยธรรมชาติไงอะ
อ๋อ
โอ้ยอร่อยมาก
เหรอ
เหมือนในเซเว่นเลยอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนสิ
อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือน
ต่างกันผสมตีนเคี้ยว
ฮะ เอาตีนคนเหรอน้องรถถังถามกินเผ็ดได้ไหมเพราะเป็นน้ำยาใต้
อ่าใช่ครับใช่ครับ
พี่ยัดบอกสบายเลยเพราะพี่ยัดก็เป็นคนใต้
คนใต้สำเนียงใต้เป๊ะเลยนะ
เหรออ่ะลองคุยลองคุย
ไปไหน
ลาด
ไปไหนเขาจะตอบเลยนวด
ไปลาด
อ๋อ
ไปลาดดิ
ลาด ลาดไม่มีตีนวด
ลาดเต้นก้อยหนวดนะ
นวดอะไรเนี่ย
แม่หนวดปูหนวดปู
เขากินไม่หยุดเลย
เออเออ
เวลาเขาเจออะไรอร่อยอร่อยเขาจะแบบ
ใช่นะพี่นะ
มุ่งกินเลย
มุ่งกินอย่างเดียว
อ่านี่ก็เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวกินกันก่อน
บรรยากาศ ได้ครับ
รีบไปไหนวะ เออ
เออได้ถ้าเป็นคนอื่นกูไม่ฟังนะเนี่ย ถ้าเป็นกูกูไปเดินถ่ายแล้ว
วางกล้องไว้สิเออเนี่ยเดี๋ยวช็อตเนี้ยมันจะ insert การกินแล้วปั๊บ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 อ่าเร็วๆอ่าไป
นี่โอ้โหมีกำกับให้ด้วยข้าวก็เลี้ยงถ่ายก็ฟรีกำกับให้อีก
เป็นเก่ง เก่งทุกอย่างยกเว้นนักมวยอ่ะ
เฮ้ย
ไปผมไหนอำเล่นแล้วเล่นแล้วเล่น
สองนะอย่าให้มีครั้งที่สาม
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรละ
ถ้ามีครั้งที่สาม
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
น้องรถถังนี่ต้อง
ตอนแรกวันนี้ผมอยากอยากทำคลิปย้อนอดีตที่พี่เล่นกันแรงๆอ่ะ
อ่า
หนักกว่าเตะหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ คืออยากเห็นพี่โดนปืนบีกันยิงบ้างปืนไห่อะไรยิงบ้างไงอะ
หนักกว่าเตะด้วยเหรอ แต่ว่ายัดให้เลือกระหว่างโดนรถถังเนี่ยต่อยท้องกับโดนปืนเพนบอลเอาเลย
เป็นบอลเดี๋ยวเหี้ย
เฮ้ยโหตอบไวมากเลย
รอเหี้ยอะไรสัตว์ต่อยท้องกูตายแน่นอนอ่ะ
ก็นี่
เอากินก่อนพี่
ครับผมได้ครับ
เออเออนั่นแหละ
ขอบคุณมากนะครับที่
ขอบคุณที่ครีมตาหน้านะครับของแบรนด์อ่าแบรนด์ยี่อะไรสักอย่างเนี่ยก็เข้าได้นะสิวเซียนสิวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ใกล้ไปแล้ว
ก็ต้องไปห่างๆเลยสิ
ขอโทษขอโทษนี่หุ้ยหุ้ย
เบิ้ลเบิ้ล
เบิ้ลเปล่าเบิ้ลเปล่า
เบิ้ล เบิ้ล
อ้าว
เพราะเราเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เตะเบิ้ลใจเย็นโอ้โห
โอ้ เหี้ย เดี๋ยววาร์ปเลย
เฮ้ย
เบิ้ลนะ
เบิ้ลมา
เบิ้ลอยู่แล้ว
ไอ้
โอ้โดโดโด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
เคลียร์เคลียร์
โอ้เหยียบตีนนักมวยโอ้ย
เป็นไร
เคลียร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
เหยียบตีนนักมวย เหยียบตีนนักมวย
โอ้ย
ได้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 
ใจหายเลยใจหาย
ได้
โอ้ย
แป๊บเลยสัตว์
ได้ได้
เราใส่ไม่เตรียมไว้นี่มีโอ้โหแบบเตรียมให้เราเต็มเลย
เต็มเลยคือกินให้อิ่มเลย
หลายหลายจับเลยเนี่ยแล้วก็นี่อันนี้ตัวน้ำยานะครับ
กินให้อิ่มเลย แล้วได้ผักไว้ใช่ไหมอ๋อผักไปแล้ว
นี่น้ำยาใต้
นี่น้ำยาใช่ครับ
โอ้แซ่บๆเลยดูข้นๆ
เนื้อปลาล้วนๆครับ
อันนี้ล้างมือใช่ไหม
ไม่พูดสิ
ไม่ใช่
จัดล้างนี่ไม่ต้องกินกันแล้วแหละ ดัมมี่กันดีกว่าไหม
จำเป็นจำเป็นโอ้อย่านะยาวนะ
ยาวนะ
มีถึงเช้านะ
ผมเล่นตีสี่ผมได้เล่นตีสี่ทุกคืนเล่นกับร้านมีดัมมี่เคยเล่นจนไพ่หน้าหายหมดอ่ะ
อยู่ได้เปล่า ตี
สิบกว่าตลับอ่ะ
โอ้โห ลูดลูดลูดแล้วลูดอีก
จริง
นะโอ้โห
เฮียหน้าหายหมดเลยอ่ะ
ที่บ้านไม่ได้ติดการพนันเท่าไหร่
โอ้โหดู
ไม่มีการพนัน
โอ้โหไพ่
เราเรียกว่าทดสอบหลานเวลาเออไม่ได้ไปโรงเรียนเงี้ยเราคิดเลขกันดูดิ
อ่า
อ๋อ
อืม
ใช่
เขาเรียกติวติวคณิตให้หลานอืม
ติวคณิตนอกรอบใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ทดสอบสายตาด้วยว่าเห็นไหมว่าเลขอะไร
จานที่สองนี่หมดแล้วนี่
เอาอีกไหมเอาเสื่อเอาสาดเอาที่นอนมาปูให้หน่อยกูดูตรงไม่ได้ตายต่อแล้วไอสัตว์หน้าหนังตาหย่อนไหล
เดี๋ยว
มันอร่อยไงเออ
อ่านิดนึงนิดนึงอ่ะ
อ่านิดนึงนิดนึง
อ่านิดนึงนิดนึง
อันนี้คือกินเป็นพิธีหรือว่าเอาเอาเอา
พี่ดีพี่ดี ครอบครัว
อร่อย
ทำขาย
ขนมจีนอร่อยสุดเท่าที่เคยกินเลย
จริงไหมพี่
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยดูมันยิ้มแล้วนะ
จริงเหรอ
คุณเล่น
ยังเอาเออ
ใจใจ
ไม่มันยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว
เฮ้ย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 โอ้แม่
อร่อยจริงเผ็ดกำลังดี
นี่ นี่แล้วก็มีพี่สาวนี่ยืนเช็คเรตติ้งอยู่ก็เดี๋ยววันนี้ใช่ไหมจะเป็นคลิปของช่องน้อง
กำลังดี
อ่าคลิปเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวขอท้าดวลสนุกพี่
รถถังจะ มี อ่า
แทงสนุก
สามคนนะใครแต้มน้อยลดลอดโต๊ะ
โอ้โห
เจ๊อยู่แล้วที่ไปแทงกันมานู่นไอ้ที่นั่นแทงกันจ่ายไปสามหมื่นกู
โอ้ย
โอ้ยจริงเนี่ย
อืม
พนัน
โอ้ยเสียมึงเหรอ
สักหลาดขาดสักหลาดขาด
ครับเปลี่ยน
สามหมื่น เหี้ยเข็นโต๊ะตั้งนาน
ชอบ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 
ชอบแล้วชอบเตะด้วยวะ
เฮ้ย ตบผิดตบผิด
โอ้ยโยก
จังหวะขยับไงเอื้อมผิด
เส้นเนื้อในเมื่อกี้โยกเลย
ทุ่งนาที่รถถังนี่ตรงไหนถึงตรงไหน
ยาวมากกว่าผมเส้นยาว
กี่ไร่นะ
สิบเจ็ดมันยาวตรงแบบเนี้ย
เจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่
ใช่
ยาว
หน้ากว้าง
หน้ากว้างประมาณเท่านี้ ยาว
กี่กิโล
ประมาณโลกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอามาเอามา
เดี๋ยวเอาข้าวคืนนะ
มันเป็นที่ของญาติฝ่ายเมียเขาก็เลย
โอ้ยแต่แบบ
ก็เลยอาจซื้อหน่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้
แต่แม่งโฉนดอ่ะ
เอาเงินไปทุ่มกับนวดอะไรมากไง
อ๋อ
ใช่ผมเป็นคนที่ได้เงินมาก็ครอบครัว
มันมีคนแบบนั้นเหรอที่แบบ
มันมีอ่ะถ้าถ้าอ่ะถ้า
มีจริงเหรอเป็นคนในวงการไหม
อ่าเขามีชื่อเสียง
จริงไหมเนี่ย
เขามีชื่อเสียงอยู่
เขาทำช่องไหมทำช่อง YouTube อะไรเขามีไหม
เขามี YouTube มีช่อง
มีด้วยเหรอ
มีมีไอ ยัดหาอะไรสักอย่างเนี่ย
จะ
เช็คบินนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ร้าน อาจจะคนชื่อเหมือน
เหมือนพ่อขนาดนั้น โอ้ยัดหายนี่จะมีคนตั้งชื่อนี่เหรอ
เฮ้ยเด็กๆตั้งโต๊ะดีกว่า
เฮ้ยอิ่มละรถถังขอบคุณมากนะครับวันนี้
เอาเลยไม่ใช่
มากเอา
ขอบคุณมากพี่
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวทางปลอดภัยพี่เดี๋ยวเจอใหม่ ไม่ต้องห่วงว่า
อิ่มอิ่มแล้วไป
ไม่เป็นไรไปได้ไม่เป็นไรพี่บ้านหลังไหนก็ส่งลงมา ช่องไทยลงไทยรัฐเนี่ยดังแน่นอนนะนักมวยสติแตกเผาบ้านต้ายัตทั้งหลัง
เช่าก็อยู่ด้วย
วันนี้ก็ พา พี่ต้ายัต บุกถึงบ้านผมผมก็ต้องท้าสนุกกันหน่อยครับใครแพ้ รอดโต๊ะนี่ พี่ต้าครับ
อยู่นี่
ได้อยู่นี่ลงไม่ไหว
ชัดแจ๋ว เฮ้ยขอโทษที
เฮ้ย
เป๊ะลงด้วยไหม
สวยดิ
รถถังโอ้ รถถังรถถังขา
รีบมาดิจ๊ะ
รถถัง รถถังฝั่งทน
คนละคน
เฮ้ย ฝั่งน้องจอก ไอ้ ไอ้กูก็ปวดขี้ แล้วก็เจอขี้ไก่อีกไอ้เหี้ย
วันนี้ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าผมติดตามพี่ทั้งคู่มาก็ใกล้ๆหน่อยเออมันจะได้ยิน
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เหี้ย น็อกเว้ยน็อกนักมวยน็อกรถถังโดนน็อกเว้ย ดัมมี่นับแต่น็อกเอาแต่น็อกไหมถอดทีละชิ้น
เดี๋ยวไม่ใส่เสื้อกัน
เฮ้ย ใส่เสื้อก่อนเอาเสื้อแม่หน่อย
เฮ้ย เฮ้ยกูไปใส่เสื้อเพิ่ม
มึงมีแล้วไอ้เหี้ย
A few moments later.
มา
มึงจะไปเที่ยวปะเนี่ยเล่นหมดนี้รองเท้าไม่ต้องใส่
ถอดทีละชิ้น
แล้วกูจะไม่ใช่นักมวยกูตบไปแล้วนะเนี่ย มึงเอาก่อนเลย
เอายัดอ่ะอยู่อยู่ดิอยู่
เฮ้ย ไอ้เฟ่ไอ้เฟ่
เออไปดิวะ อะไรนะอ๋ออยากจุ๊บจุ๊บไก่ต้าสักหน่อยอ่าต้าน้องมันจะจุ๊บจุ๊บด้วย
เอาสายตัดไปแล้ว
จะโทรกลับไปใหม่
ไม่ต้องแล้ว
เดินเหยียบขี้เหยียบอะไรบ้างก็กูไม่รู้ เริ่มที่อ้ว อืม
น็อก
น็อกพ่อมึงไอ้สัส
เอานับนับแล้วเนี่ยไอ้สัตว์นับแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยพูดเลยหลอกคนอื่นเขาเนี่ย
เอ้าทิ้งอะไรมา เอาเฮียมันจะรอเฮียอะไรล่ะ
วายโง่นี้ ไอ้เหี้ยนี้ พากูซวยไปด้วยเลยนี้ไอ้เหี้ย
จอด
ไพ่มีตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ยก้าวหายตีมาพ่อมึงนี่
เก้าใบที่สี่ด้วย
อะไรละก้าวในกองมีไหมไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ย
เอานะถอดนะ
งั้นเอามาใหม่ถือว่าซ้อมมาตาหน้าเอาจริง
ควายนี่ เออถือว่าซ้อม
ถอดถอดครับถอด
เฮ้ยกดก็คือกดนี่
กดก็คือกดครับ
นุ่มๆอีกนี่ มันอะไรเผื่อรอดนี่
เออ มีแปด
ไม่มี
ยกนี้ไปคนละชิ้น
มาตาต่อไป
ชุด รองเท้า เขามีแต่ใส่ไอ้เหี้ยนี่พกมา
ตัวตัวสุดท้ายแล้วนะ ชาตินี้ก็แพ้ไม่ได้อีกแล้วนะ
อะไรอ่ะ
นกนี้
เยอะ
นกนี้ นี่ก็เร็ว ก็
กูว่าแม่งเล่นได้ทั้งคืนนะ
อ่ะมึงตอด
อุ้ย ไม่ได้นะคำพูดเป็นคำพูด
เร็ว
เด็กก็มีเด็กเด็กอยู่เปล่า
เฮ้ยเด็ก
เออจะเรียกมาดูเรียกมาดูต้องมีเด็ก
หลับตาด้วยนะ
เฮ้ย
มาดู
อ่ะเดี๋ยวหันหน้าไปนู่น
เออ
หันหน้าไปนู่น
เร็ว เร็ว
เราจะถอดแล้วเธอรีบขึ้นไป
เออ มาเร็วเอา เอา เอานั่ง
เอาหอไว้
สิบ
เฮ้ยปิดพัดลมได้ไหมหนาว ไม่มีสมาธิจะเล่นแล้วเนี่ย
ตายแล้วน้ำหยดขนาดนี้โบ
เฮ้ยไม่ต้องผ้าคีริ้วมี
ฮะ
อุ้ย ผู้หญิงมาด้วย สวัสดีครับ เฮ้ยตัวเนี้ยรอดชัวร์
อ่ะน็อก ถอดครับถอดครับ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เหลือแล้วอ่ะ เอางี้มึงไปวิ่งเนี่ย ตามบ้านไปรู้งานไม่เหลือแล้ว
เออไม่เอาทุ่งนาดีกว่าเนี่ยทุ่งนาเนี่ย
ผมรักรถถัง เอาตรงนั้นอ่ะผมรักรถถังเออ
ทุ่งนาเนี่ย
ใส่ชุดวิ่งอ่ะ
นี่นี่นี่ชุดนี้เลย
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
อันเนี้ยนะ
เออเดี๋ยวไอ้กล้องมาถ่ายไป
เนี่ยเดี๋ยวเราไปยืนตรงนั้นไป
ครับผมรักรถถังครับ
ไปดิ
รถถังขาแบบเมื่อกี้
ผมรักรถถัง แต่สิ่งที่ทำ
ไม่เพราะกูยังมีอีก
เราจะโอ้โห เอาเอาถุงเท้ามาขายวะเนี่ย
มาครับมาครับมาเออไปวิ่งให้น้องมันดู
เปิดไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคิดว่าไส้เดือนมันจิก ดูนะนะ
ตะโกนดังๆเลยกลับมาเนี่ยไอ้ที่ไว้อาหารปลาวิ่งกลับมาเลย เร็ว
ผมรักรถถังครับแต่ก็เริ่มเกลียดแล้วครับกูจะป่วยไหมเนี่ยหนาว สวัสดีครับ หาอะไรอยู่ครับ
ฮะ อาหารปลา
อ๋ออาหารปลาเหรอครับ
กินไหม
สนใจเอา
ปลาช่อนปลาช่อน
อ๋อชวนกินเหรอครับ
ไม่น่า
ฮะ
ปลาช่อนอ่ะ
นี่อ่ะปลาช่อน
เออ
ไม่ใช่ปลาช่อนโอ้อันนี้อนาคอนด้า
อะไรก็ได้
โอ้ย ผมรักรถถังครับไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ได้จะไปทำอะไรวัวรู้งี้กูไม่เล่นหรอกดัมมี่อ่ะ แม่งเล่นนุกก็แพ้เล่นดัมมี่ก็แพ้ อ้าว
เอ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โชคดีต้าเพื่อนรัก อยู่กับรถถังไปนะกูไปก่อนกูไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเดี๋ยวดิ เดี๋ยว
โชคดีครับโชคดี
เฮ้ยจัง อย่าเพิ่งไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีรถมาเฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์ก็อยู่ที่แม่งเฮ้ยแม่งไปจริงด้วยถังรถถังช่วยพี่ด้วยเฮ้ย
เดี๋ยว
ไปส่งพี่หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวดิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่
เฮ้ยมึงชวนกูมาเฮ้ยถัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่โชคดีโชคดีพี่
ถังเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวชาวบ้านเขาด่าบ้านมึงนะเว้ย
ขับรถดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
มาแก้ผ้าในซอยบ้านฮะ
เออ
ถังไอ้เชี่ยแม่งไปจริงๆด้วย
เดี๋ยวกันนะพี่นะ
เดี๋ยวดิเฮ้ยพี่กลับไม่ได้ถังเอาเสื้อผ้ามายืมก็ได้ คุณถังโอ้ยไอ้เหี้ยถัง ถังช่วยพี่ด้วยพี่โดนทิ้ง ตอนนี้อายชาวบ้านสุดสวัสดีครับ ขอติดรถไปลงได้วะ ไอ้เหี้ยสภาพกูใครเขาจะรับ แถวนี้แม่งมีเสื้อผ้าตกหล่นมาวะนี่ไง พวกหุ่นไล่กาเนี่ยกูเอาไปกูเอาเสื้อผ้าหุ่นไล่กาเนี่ยมาใส่ นี่ กูเดาไอ้ ไอ้รถถังนี่น่าจะเตรียมไก่ยันแล้วก็น่าจะแกล้งกูสุดเหมือนกัน เออโอ้ยน้องรัก โอ้โห รถถังน้องรักขอบคุณมากแมนยูเป็นทีมที่แบบฟอร์มดีแบบพี่ก็ต้องขอโทษด้วยที่เคยถล่มแมนยูก็
อ่ะ หันหลังไว้หันหลังไว้หันหลังไว้
ฮะ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
จะจับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเบาๆเดี๋ยวเชือกบาดตูดเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเชือกบาดรูตูด
โอเคได้ได้โอเคได้โชคดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โชคดี
เดี๋ยว
นักมวยเขาใส่อย่างนี้นักมวยเขาใส่อย่างนี้
แต่กูไม่ใช่นักมวยไง
เออนั่นแหละโอเค
ถังถังไม่มีเสื้อกับกางเกงเหรอแค่กระจับเองเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยวัวมาไอ้เหี้ยวัวจะขวิดกูไหมเนี่ยตอนนี้มีฝูงวัวกลับเข้าเล้านะ รถก็ผ่านเยอะเหลือเกินสวัสดีครับมีพัสดุมาส่งครับ เรียกช่างอินเทอร์เน็ตไว้ไหมครับผมเป็นช่างอินเทอร์เน็ตครับบ้านอันนี้ เอ้ย
Hello my friend
โอ้โห มาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนเฮ้ย โอ้ยมีรถสวนมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้มารับเหรออ๋อเมื่อกี้ออกผิดทางเฮ้ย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 ตอนนี้เราจะ อ้อมเข้าหลังบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งล็อกเฮ้ยไอ้โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่าล็อกดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงขี้แกล้งกันทั้งบ้านเลยวะเนี่ย โอ้จะเข้าหลังบ้านแม่งล็อกอีก อ๋อกูรู้แล้วกลับไงนี่ไง มีแม่น้ำมีเรืออยู่เนี่ย เดี๋ยวกูพายเรือกลับเนี่ยทางคลองบางกะปิไปโผล่ร่มเกล้าเอ้ยนี่ไอ้ยัดกลับมาแล้วเนี่ย นี่ไอ้ยัดกลับมาแล้วไอ้ยัดมาแล้วไอ้ยัดมาแล้ว ทุกคนไอ้ยัดกลับมารับแล้วไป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 ด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไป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  เฮ้ยกูไปด้วย มามามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้หยุดก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออโอ้โหจอดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ โหไอ้เหี้ย ถ้าจอดจอดวิ่งวิ่งอย่างนี้มึงวิ่งไปเลยดีกว่าไปละ คราวนี้ไปจริงๆแล้ว ดัมมี่ถอดทีละชิ้นพากูมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยจากคลิป วีล็อก วันสบายๆแต่ว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยซากงูไอ้สัตว์ โอ้ตกใจนึกว่า นึกว่างูจริงเหี้ย ซากตายแล้ว โอ้ย มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยกี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเลี้ยวเข้าบ้านรถถังแล้ว เออรอบนี้มันกลับมารับจริงๆแล้วแหละ
คืนนี้นอนไสเหรอ
ไม่ใช่ ถือโกโปรเหมือนกันแต่ไม่ใช่ คืนนี้นอนใสไม่อะไรล่ะเย็นนี้กลับใสอะดิ
เอาไปก่อนวันนี้โอ้ขอบคุณมาก
ไม่ได้ผมมากเนี่ย
เอาเดี๋ยวเจอกัน
เอาขนมจีนมาอีกแล้ว
วันนี้ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ใจ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยกูเป็นนักมวยดังเลยให้เกียรตินิดนึงไม่จริงๆ
เออ
เหรอมึงก็น่าจะให้เกียรติบ้านข้างๆด้วย
เอา
เขาออกมาเห็นกันเต็มเลยเนี่ย ฝากถือหน่อย
จะเล่นอะไรก็ได้วะเนี่ย
ไม่ได้เล่นเลยเราแค่ เล่นกันขำๆดัมมี่ถอดทีละชิ้น
เออ
อ่ะมันก็
พากูมาจุดนี้ได้ไงเนี่ย
อ้าว มึงจะให้กูอีกเหรอ
เฮ้ยออกซิเจนอากาศออกซิเจน
กูมีเต็มปอดแล้ว
เอาหายใจ
แล้วจะกลับรถจะรถอะไรยังไง
ฮะ
กลับรถอะไรยังไง
เอาก็กลับกับมึงไงก็มากับมึงก็กลับกับมึง
มามีมีเวลามาแทง
กูไม่มาแล้ว
พี่น้องรักกันตลอด
เออ
พี่น้องรักกันตลอด
ไม่ต้องชวนกูไม่มากูไม่มาแล้ว
อีกแล้ว รักอีกแล้ว
รักกันดูแลตลอด
ดูแลแล้วพี่เดี๋ยวนะนู่นจ้องไอ้นั่น ไม่ได้กินกูหรอกไม่ได้กินกูหรอก ล็อกแน่นทำไม ทำไมทำไมเล่นเหรอเล่นเหรอให้เกียรตินะมึง
เมื่อกี้เห็นเห็นมี เห็นยุงเกาะเมื่อกี้เห็นยุงเกาะอะไรปัดยุงให้
ไปไปแล้ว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 
ทำไม ไง เอาอีกเปล่า
ฟันยาวนรกเหลืองถึงจะสู้ห่างเหมือนประตูโบสถ์ฝ่ายต้ายัดชัยโสโร ชื่อนี้มีแต่ให้